พระพุทธเจ้าจากเจ้าชายสิทธัตถะสู่ศาสดาเอกของโลก สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาร่วมเดินทางย้อนเวลากลับไปกว่า สองพันหกร้อย ปี เพื่อทำความเข้าใจชีวิตและคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศาสดาผู้ค้นพบทางดับทุกข์ด้วยพระองค์เอง และถ่ายทอดทางนี้ให้คนทุกชนชั้น ทุกเพศ ทุกวัย เดินตามได้ เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ แต่เป็นแรงบันดาลใจว่า มนุษย์คนหนึ่งจะเอาชนะความกลัว ความสงสัย และค้นพบอิสรภาพทางใจได้อย่างไร กำเนิดเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อกว่า สองพันหกร้อย ปีก่อน ณ แคว้นศากยะ ประเทศเนปาลในปัจจุบัน พระเจ้าสุทโธทนะ ผู้ครองกรุงกบิลพัสทรงมีพระโอรสพระนามว่าสิทธัตถะ แปลว่า ผู้สมปรารถนา พระมารดาคือพระนางสิริมหามายา มีคำทำนายสำคัญว่า เด็กคนนี้จะเป็นมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ทางโลก หรือศาสดาเอก หากเห็นความทุกข์ของชีวิต พระราชบิดาจึงสร้างวังถึงสามฤดู คอยปิดบังทุกข์ยากทั้งหลาย เพื่อให้เจ้าชายครองราชย์สืบต่อ ชีวิตสุขสบายในวัง สิทธัตถะทรงเติบโตอย่างสมบูรณ์พร้อมทั้งรูปโฉม ปัญญา และศิลปะทุกแขนง เมื่ออายุครบ สิบหก พรรษา เสกสมรสกับพระนางพิมพา มีพระโอรสชื่อราหุล พระองค์มีทุกอย่างที่คนทั่วไปใฝ่หา ความรัก ความมั่งคั่ง ความสุขทางโลก แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยคำถามว่า แล้ววันหนึ่งสิ่งเหล่านี้จะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน เทวทูตสี่ เหตุแห่งมหาบรรพชา วันหนึ่ง ขณะเสด็จออกประพาสนอกวัง เจ้าชายสิทธัตถะได้เห็นภาพที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล คือเทวทูตสี่ คนแก่ ชี้ให้เห็นความชรา คนป่วย ชี้ให้เห็นความเจ็บไข้ คนตาย ชี้ให้เห็นความตาย นักบวช ชี้ให้เห็นหนทางแสวงหาความหลุดพ้น สิ่งนี้ตอกย้ำว่าความสุขที่พึ่งพิงวัตถุนั้นไม่จีรัง เมื่ออายุ ยี่สิบเก้า พรรษา พระองค์จึงตัดสินใจสละพระชายาและโอรส สละราชสมบัติ ออกบวชเพื่อค้นหาคำตอบของชีวิต นี่เรียกว่า มหาบรรพชา การแสวงหาธรรม ฝึกจนเกือบสิ้นพระชน เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จไปศึกษากับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญสมาธิ ได้ฌานสมาบัติสูงสุด แต่พบว่ายังไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ถาวร จากนั้นทรงทดลองทุกขกิริยา คือการทรมานร่างกายอย่างหนัก ดื่มน้ำหยดเดียวต่อวัน อดอาหารจนร่างกายผ่ายผอมเหมือนโครงกระดูก จนพระองค์ตระหนักได้ว่า การทรมานตนเองสุดโต่งก็ไม่ใช่หนทาง ตรัสรู้ ใต้ร่มโพธิ์ณพุทธคยา เมื่อหมดเรี่ยวแรง พระองค์ได้รับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดา ฝืนกำลัง นำหญ้าคามาปูลาดใต้ต้นโพ แล้วตั้งปณิธานว่า ถ้าข้าพเจ้ายังไม่ตรัสรู้ แม้เนื้อและเลือดจะเหือดแห้งไป จะไม่ลุกจากที่นี่ คืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะ อายุ สามสิบห้า พรรษา พระองค์บรรลุธรรม ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ด้วยพระองค์เอง ค้นพบอริยสัจสี่ บาลีสำคัญ ทุกขังอริยสัจจัง ทุกเป็นสัจจะอันประเสริฐ นิโรธอริยสัจจัง ความดับทุกข์เป็นสัจจะอันประเสริฐ ปฐมเทศนา ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร หลังตรัสรู้ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ห้ารูปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน หรือสารนาถ เป็นที่มาของพระรัตนตรัยครบองค์ สาระสำคัญคือ ทางสายกลาง หรือมัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งหลีกเลี่ยงสองสุดโต่ง กามสุขัลลิกานุโยค คือหมกมุ่นในกาม อัตตกิลมัฏฐานุโยค คือทรมานตนเอง การประกาศพระธรรม สี่สิบห้า ปีแห่งความเมตตา ตลอด สี่สิบห้า ปี พระพุทธเจ้าเผยแพร่พระธรรมโดยไม่เลือกชั้นวรรณะ หรือเพศวัย ทรงโปรดพระบิดาให้เห็นทางธรรม โปรดพระนางยโสธราและพระราหุลให้บวช พระสาวกสำคัญเช่น พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระอานนท์ ล้วนเป็นกำลังหลักในการสืบพระศาสนา บาลีสำคัญ สัพเพธัมมาอนัตตา เหตุการณ์สำคัญในพระสูตรอื่นๆ อนัตตลักขณสูตร ชี้ให้สาวกเห็นไตรลักษณ์อย่างลึกซึ้ง ทำให้สาวกบรรลุอรหันต์ อาติตตปริยายสูตร สอนว่าอายตนะทั้งหลายถูกไฟโลภะ โทสะ โมหะ เผาอยู่ มหาสติปัฏฐานสูตร ให้ฝึกสติในกาย เวทนา จิต ธรรม เป็นทางเอกสู่การดับทุกข์ ปรินิพพาน ความไม่ประมาท เมื่อพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา พระองค์ทรงล้มประชวรเพราะอาหารที่นางจุนทะถวาย คือ หมูสุกระมัทวะ แล้วเสด็จไปเมืองกุสินารา ทรงแสดงธรรมครั้งสุดท้าย และปรินิพพานใต้ต้นสาละ พระดำรัสสุดท้าย วยะธัมมา สังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม หัวใจธรรมะ ใช้ได้ทุกยุค พระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่า ทุกชีวิตหนีไม่พ้นไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ อนัตตา ไม่มีตัวตนที่ควรยึดถือ และทรงวางทางออกคือ อริยสัจสี่และอริยมรรคมีองค์แปด สรุป ความหมายสากลของคำสอน สิ่งที่พระองค์ฝากไว้ไม่ใช่ให้บูชาเพียงรูปหรือชื่อเสียง แต่คือการปฏิบัติด้วยเหตุผล รู้เท่าทันกิเลส ฝึกใจด้วยสติและปัญญา เพราะความพ้นทุกข์เป็นเรื่องที่ต้องทำเอง ไม่มีใครทำแทนได้ บาลีที่สรุปใจความคือ อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนแล เป็นที่พึ่งแห่งตน ปิดท้าย ข้อคิดที่ฝากไว้ ในยุคที่โลกหมุนเร็ว ความทุกข์เกิดไว และสับสนได้ง่าย คำสอนของพระพุทธเจ้ายิ่งสำคัญ เมื่อใจมีสติ รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลง เราจะไม่ตกเป็นเหยื่ออารมณ์ หรือความกลัว ทางสายกลางและความไม่ประมาท ยังคงเป็นทางออกที่ใช้ได้ทุกกาลสมัย ขอให้ทุกท่านได้น้อมรับแสงสว่างทางปัญญาที่พระองค์ได้จุดไว้ และสืบต่อด้วยการปฏิบัติด้วยใจตนเอง ขอบพระคุณครับ